สวัสดีนะคะทุกคน <coughs> เสียง กินข้าวเช้าก่อนเข้าสวนนี่กัน นี่เลย อันนี้แกงหมูสามชั้นใส่ฟักทอง ฟักทองมันมากทุกคน ส่วนอันนี้หัวหมูที่ทอดไว้เมื่อวานไงเมื่อเช้าอุ่นกินนิดหน่อยนึงกรอบมากหมักรสดีรสชาติแบบกำลังดีเลยพอดีมากเลยทุกคน สวัสดีนะคะ กินข้าวก่อนเข้าสวนด้วยกัน อันนี้หัวยังไม่ฟูเท่าไหร่ก่อนเข้าสวน เติมพลังด้วยการกินน้ำกันก่อนเลย อยู่บ้านสวนยุงเยอะเนาะ กินข้าวก่อนเลยฟักทองมันมาก น่ากินน่ากิน หมูสามชั้นใส่ฟักทอง เอ้าสวัสดีจ้า วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวหรอ กินข้าวเช้าก่อนเข้าสวนเลยก่อนจะไปตัดหญ้า ว่าจะตัดตรงริมถนนสักหน่อยวันนี้ตัดตรงต้นชะอม อร่อยน้องทำเหรอ ยังไม่หายไข้เหรอ ช่วงนี้คนป่วยเยอะมากเลยเนาะ โอ้ยเป็นโควิดเลย โควิดก็หยุดงานหลายวันเลยสิ ฟักทองนี่ถ้าเอาไปบวชน่าจะอร่อยน่าดูเพราะว่าฟักทองมันมาก ตอนนี้อายุเพิ่งจะ34เอง ฟันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> เคี้ยวแข็งของแข็งมากก็ไม่ค่อยจะดี สวัสดีผู้รับชมทั้งหมด 69 ท่านนะคะ ผู้รับชมขึ้นไวมากเลย กินข้าวเช้าด้วยกันก่อนที่เราจะเข้าสวนวันนี้ จะได้มีแรงตัดหญ้าเยอะๆวันนี้ตัดสัก2 ชั่วโมงเลย ฟักทองฟักทอง อร่อย หมูสามชั้นฟักทองมันอะอยู่ไหนก็อร่อย เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เคาะใจให้กันบ้างนะคะทุกคน กินข้าวแล้วกันอย่าลืมเคาะใจให้กันบ้างนะคะทุกคน อร่อยอร่อย ถ้าฟักทองมันยังไงก็อร่อย นี่เลยหัวหมูอ่ะเหลือถ้าเราไม่อยากให้มันเสียนะเราไปหั่นอ่ะหั่นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็หมักรสดีหรือน้ำปลาชูรสอะไรก็ได้แล้วแต่สูตร แล้วก็ทอดกรอบแบบเนี้ยอร่อยมากหัวหมูอ่ะ กรอบมากเลย อร่อยหมักพอดีมากแซ่บค่ะแซ่บมาก กรอบรสชาติมันอร่อยอย่างเงี้ย เป็นอันนี้ชิ้นดีเลย <laughs> แต่อันนี้ยังเช้าอยู่ <laughs> แล้วต้องทำงานก่อน นี่หนูทอดใส่ต้นขา ไม่มี เช้าอยู่เช้าอยู่ ใส่ขาน่ะ ตับกินแต่ว่าไปอร่อยนะขาก็ ยังเช้าอยู่ต้องใจเย็นๆจะไปเข้าหัวแล้ว แดดยังไม่ออกเท่าไหร่เลยตอนนี้ก็เท่าไหร่8 โมง ถือว่ายังไม่ค่อยมีแดด เนี่ยสามชั้นอร่อย ฟักทองก็มันมากถือว่าอร่อยมากเลยรสชาติเผ็ดใช้ได้หนูใช้พริกแกงเผ็ดแกง แซ่บอร่อย เริ่มอิ่มแล้วแหละ <laughs> อิ่มเดี๋ยวกินอีกคำพอละ เดี๋ยวไม่มีแรงเข้าสวนอิ่มมากก็ไม่ดีเดี๋ยวจุก <laughs> กินก่อนเข้าสวนจะได้แบบว่าแรง มีแรงตัดหญ้านานๆ <laughs> เพราะว่าแดดยังไม่มี อร่อย กรอบมากถือว่า เคี่ยวยังดี <laughs> ร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะตอนเย็น เย็นนี้เรามาย่างปลากินกันดีกว่าหนูอยากกินปลาเผาเกลือ ซื้อปลาทับทิมมาเผาเกลือกินสักตัวดีกว่านะกินร้อนๆเลย ปลานิลก็ได้นะเผาเกลือหนูว่าหนูจะก่อเพลิงตอนเย็นไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมแต่ฝนไม่ตกหลายวันแล้วเหมือนกัน ก็ครึ้มอยู่อย่างนั้นอะแต่ไม่ยอมตก <coughs> เย็นนี้ว่าจะไร้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่า ว่าจะเผาปลากิน ยังไม่มี ต้องซื้อตอนเย็น <laughs> เผาสักตัว <laughs> ใช่ อยากจะลอง กินก่อนเข้าสวนดู เพราะปกติหนูเข้าสวนแค่วันละชั่วโมงไง แต่ถ้าแดดไม่แรงมากหนูจะเข้า2 ชั่วโมง หนูรู้แค่ว่าถ้าหนูเหนื่อยหนูปิดเครื่องตัดหญ้าเลย <laughs> วันนี้ลองกินข้าวเช้าดู ปกติหนูจะแค่กินกาแฟไง อันนี้แกงกะทิแกงฟักทอง ใช่ จะลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูบ้าง แต่ร้อนเนี่ยไม่ได้เปิดพัดลมด้วยถ้าเปิดพัดลมนะลมพัดจะเจอหงิกผม <laughs> กินข้าวไม่มีความสุขอีก มองดูแดดไม่ใช่อะไร ถ้าแดดออกก็โห โอ้วันนี้จะตัดแบบ ช่วงที่ไม่มีต้นไม้ด้วยอ่ะ ใช่ อืม อันนี้ก็ลองมันมากเลย ถ้าปวดคงจะอร่อยน่าดู ไลฟ์ตอนเช้านี่ผู้ชมเยอะมากเนาะ ไปแล้วทุกคนอิ่มแล้ว บ๊ายบาย ไม่หนูซื้อเข้ามาเมื่อวาน <laughs> 10 บาท14 บาท เชียวนึง บ๊ายบาย มาเจอกันใหม่ตอนบ่าย หนูไปเข้าสวนก่อนนะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย็นนี้หนูว่าหนูจะไลฟ์แต่หนูไม่รู้อะถ้าฝนตกก็คงไม่ได้ไลฟ์ต่อตรงที่ ปิ้งปลา แต่ก็จะไลฟ์ทำกับข้าวนี่แหละ บ๊ายบาย ผู้ชมเยอะมากเลยอะ ไลฟ์เช้าๆผู้ชมก็แบบ เยอะดีเนาะ ไปละค่ะ ไหว <laughs>